World could love like I love you.
โลกจะแตกตอนนี้ก็ได้ขอแค่กุมมืออีกครั้ง โลกจะแตกตอนนี้ก็ได้ขอแค่จูบคุณอีกครั้ง โลกจะหมุนเป็นนานเท่าไหร่คำตอบก็ยังเป็นคุณอย่างนั้น โลกจะแตกตอนนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าตาไปอยู่ในใจของคุณอีกครั้ง รู้ว่ามันไม่ดีก็ที่ผมสูบบางครั้ง ได้โปรดอย่าโทษว่าผมขี้เมาต้องมองเป็นคุณบางครั้ง ไม่ใช่ไม่พยายามแต่ผมเลือกที่จะลงทุนบางครั้ง มีเท่าไหร่แล้วผมไปให้ทั้งหมดมันก็คงสุดแล้วครับ แต่ตอนนี้ no love แต่ sometimes ว่าเติร์ need love too ผมก็ไม่ใช่เติร์เอาจริงๆ it's kinda hurt to try to be a man from the kid let me protect you สัญญาไม่ว่ากี่คืนจะผ่านไป would never forget you กลิ่นน้ำหอมมันติดที่เสื้อ ทุกครั้งที่ได้กลิ่นคิดถึงเมื่อ หน้าเธอลอยตามควันที่พ่น I can't พูดแล้วพอติดที่เพื่อน ขอให้งานที่ติดมันเลื่อน ขอให้ว่างวันนี้ได้ไหม ขอให้อยู่กับเธอนานๆเพราะฉันไม่อยากขยับไปไหนขออีก5 นาทีขออีก5 นาทีฉันคิดว่าเราอยู่ในฝันว่า maybe girl I'm just a dream Is that ความจริงใจลงมาไปในแก้ว Baby girl นั้นอยากจะ sip so what you know about them girl ป่านนี้สไตล์กูซ้อนสไตล์เราฟงกูซ้อนที่เสียงเมียมึงก็ขึ้นมาซ้อน Right on me she keep that song Put the satin on your neck It's look good yeah it's look fit วันนี้เธอนั้นเกือบจะสวยแล้ว
ไม่มันถามแก๊งอื่น เขาใส่แล้วเนี่ย
baby girl เธอยิ้มสักนิด I got heart broken I got broken กูจำในพิษเห็นสีหน้าเธอเองนั้นเป็นห่วงก็มาหานั้นชื่นสักนิด และนี่มันก็ยังไม่ฮุกเลย flight ผมยังไม่ book เลย และต้องบินไปกรุงเทพและที่ทำมามันไม่ได้ฟลุกของกูเยอะนี่รถบรรทุกเลยให้เธอเข้ามาทุกเลย Baby you must be hurry ก่อน somebody จะทุก ฮัลโหล test test อยากเดินกลับบ้านกันสักอีกครั้งเดินกุมมือกันสักอีกครั้งเป็นไปเชื่อเลยสักอีกครั้งอยู่ในคลิปไม่ต้องทำไรและ smoking weed และเบกันอีกครั้ง Come on come on กันอีกครั้งออกจากบ้านเพื่อรับมาหาเอาใจกันอีกครั้งเธอเป็นในปัญหาหัวใจอยากเจอเธออีกครั้งฉันนั้นเองก็คิดถึงคิดถึงเธออีกครั้งแล้ว
แตกหนึ่งน้อง แตกหนึ่งไอ้เหี้ยนี่มาแก้อะไรกูไอ้ควาย
เข้าไปอยู่ในนั้นนะ
แล้วแฟนมึงอยู่ไหน
อยู่นะ
อยู่ไหนอะไรอ๋อคือมึงไปอยู่พัทยากับแฟน อยู่พัทยากับแฟนไง ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยครับน้อง ได้พีบี แตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง วิ่งซ้ายหน่อย แตกอีกหนึ่งน้องโอ้ยไม่ตาย แตก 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 แตก